สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้มาพูดถึงเหตุผลกันหน่อยนะว่าทำไมนั้นเนี่ยตลาดถึงร่วงนะครับตัวคริปโตในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อคืนวันอาทิตย์นั้นเนี่ยเพิ่งจะพุ่งขึ้นมานะครับจากการประกาศนะครับตัว digital crypto reserve ของทางสหรัฐอเมริกานะครับ ทำเอาหลายๆเหรียญนั้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นมานะผ่านมาไม่ถึง 24 ชั่วโมงแล้วเนี่ยราคาร่วงต่ำลงนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดคริปโตและก็ตลาดหุ้นด้วยนะ Bitcoin ติดลบ 11% นะครับในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา Ethereum 13% นะ XRP ลบลงมา 14% นะครับ ADA เองลดลงมาประมาณ 21% นะ Solana ประมาณ 19% นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูในรอบ 7 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยหลายๆเหรียญนะที่ได้ รับนะครับการประกาศ ส่วนหนึ่งนะ ของ Crypto Reserve เนี่ยอย่าง ADA และ XRP เนี่ยก็พุ่งขึ้นมาอยู่นะครับ แต่ก็ยังติดลบอยู่นะสำหรับตัว Bitcoin และก็ตัว Ethereum นะ รวมถึงตัว Solana กันด้วยนะครับวันนี้ลองมาไล่เรียงไทม์ไลน์กันหน่อยนะว่าทำไมนั้นเนี่ยถึงตลาดถึงร่วงลงมานะครับซึ่งไม่ใช่แค่ตลาดคริปโตนะจริงๆแล้วนะเนี่ย ตัว S&P 500 นะก็ร่วงลงมาเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราดูกราฟตัว S&P 500 ในรอบ1วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยติดลบ 1% นะเพิ่งจะ พยายามที่จะอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average ขึ้นไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็กลับลงมาแต่ก็ยัง test ที่แนวรับตรงนี้อยู่นะครับตัวNASDAQ เองก็ ย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะครับตัวดาวโจนส์เองก็ย่อตัวเหมือนกันนะครับลองมาไล่เรียงไทม์ไลน์กันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นโพสต์นะจากThe Kobayashi Letter นะครับซึ่งอธิบายถึงเหตุการณ์ที่ตลาดหุ้นนะร่วงนะรวมถึงตลาดคริปโตด้วยนะก็ร่วงอย่างรวดเร็วนะครับโดยระบุนะว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัวดาวโจนส์นะครับเพิ่มขึ้นกว่า 300 จุดนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยกลับลดลงมามากถึง 1,100 จุดในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับนอกจากนี้ตัว S&P 500 ก็สูญเสียมูลค่าตลาดไปถึง 1.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในช่วงระยะเวลาประมาณ 10 โมงถึงบ่าย 3 นะตามเวลาของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งตามภาพนั้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นแผนภูมิความเปลี่ยนแปลงของตลาดหุ้นนะโดยบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็น Microsoft Apple Amazon และ Nvidia นั้นเนี่ยก็ต่างได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ภาพนี้นั้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นนะถึงไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะโดยเริ่มจากตัว S&P 500 เปิดตลาดนะก็เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 30 จุดนะครับในช่วงที่ตลาด เปิดนะจากนั้นเริ่มมีแรงเทขายออกมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงนะ ในเวลาตามสหรัฐอเมริกานะครับก่อนที่ประธานาธิบดีของทรัมป์เนี่ยจะมีการประกาศการลงทุนนะครับและ ภายในเวลา 15.40 นะครับตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาสูญเสียมูลค่าไปกว่า 1.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งตามภาพนั้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นจุดที่แรงเทขายเริ่มเกิดขึ้นนะและจุดที่เกิดเหตุการณ์สำคัญนะเช่นการประกาศของทรัมป์นะก็คือช่วงนี้นะหลังจากประกาศแล้วเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงเลยนะครับ นอกจากนี้ ยังมีรายงานเกี่ยวกับการประกาศการลงทุนครั้งใหญ่นะของบริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์นะครับหรือว่า TSMC ที่เตรียมลงทุนเพิ่มอีก 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับในสหรัฐอเมริกานะโดยจะสร้างโรงงานผลิตชิป 5 แห่งนะครับในรัฐอาริโซนานะครับโดยจะสร้างโรงงาน คำพูดนะของโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยก็ถูกไฮไลท์นะบนข่าวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับระบุว่าเราต้องสามารถสร้างชิปและเซมิคอนดักเตอร์ที่เราต้องการได้ที่นี่นะครับและมันเป็นเรื่องความมั่นคงแห่งชาติด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็แสดงช่วงเวลาที่ตลาดเริ่มเกิดแรงเทขายหนักนะ หลังจากที่ทรัมป์ยังยืนยันนะว่าจะเริ่มต้นการเก็บภาษีศุลกากร 25% สำหรับสินค้าจากแคนาดาและเม็กซิโกตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคมนะครับ ตลาดพอเจอข่าวนี้เนี่ยก็ผิดหวังนะกับการตัดสินใจครั้งนี้นะเนื่องจากนักลงทุน หวังนะว่าจะมีการเลื่อนกำหนดเวลาการเรียกเก็บภาษีไปนะครับ นอกจากนี้เนี่ยคำถามจากนักข่าวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการบรรลุข้อตกลงก่อนกำหนดเส้นตายของภาษีถามตอบว่าไม่มีที่ว่างนะสำหรับข้อตกลงกับเม็กซิโกและหรือแคนาดานะครับ ภาษีทั้งหมดถูกกำหนดไว้แล้วและจะมีผลบังคับใช้พรุ่งนี้นะครับทำให้ตลาดยิ่งเกิดความวิตกกังวลมากขึ้นนะครับ และก็มีรายงานจาก The Wall Street Journal และ Reuters นะที่เผยแพร่ในช่วง การแถลงข่าวของทรัมป์รายงานระบุนะว่ารัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยได้ยุติการสนับสนุนทางการเงินสำหรับการจัดซื้ออาวุธให้กับยูเครนและยังเตรียมแผน ลดมาตรการ คว่ำบาตรต่อรัสเซียนะข่าวนี้เนี่ยอาจส่งผลนะต่อความสัมพันธ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐอเมริกาและยุโรปด้วยนะครับ ส่วนภาพนี้เนี่ยรายงานเกี่ยวกับคำสั่งของทรัมป์นะในการขึ้นภาษีนำเข้าจากจีนนะเป็น 20% ในช่วงเวลาเพียง 2 เดือนนะครับเทียบกับ ก่อนหน้านี้นะ <coughs> ที่ใช้เวลาถึง 2 ปีนะในการขึ้นภาษีไปถึงระดับนี้นะ แผนภูมิตรงนี้เนี่ยกราฟตรงนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นนะว่าการเปลี่ยนแปลง อัตราภาษีจากปี 2018 ถึงปี 2025 นะครับโดยแสดงจุดที่ภาษีเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาต่างๆนะครับ ก็สรุปแล้วเนี่ยตลาดหุ้นนะของสหรัฐอเมริการ่วงหนักนะเนื่องจากการประกาศนโยบายใหม่ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดยเฉพาะเรื่องภาษีที่กระทบนะครับต่อ การค้าระหว่างประเทศและนโยบายเกี่ยวกับยูเครนและรัสเซียที่มีความไม่แน่นอนให้กับนักลงทุนนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวตลาดหุ้นนะอย่างที่บอกก็ตัวคริปโตนะก็ร่วงต่ำลงมาด้วยเช่นกันนะครับ ตัว Bitcoin เองนะก็ร่วงลงมานะครับแต่แนวรับที่สำคัญที่เส้น 200 Daily Moving Average นั้นเนี่ยยังเป็นแนวรับที่สำคัญอยู่นะครับก็แต่ตรงนี้ก็มีแรงซื้อกลับไปอยู่นะ ซึ่งก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะร่วงลงมาตรงนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็ยังแสดง แรงซื้อที่แข็งแกร่งนะครับจริงๆณตอนนี้ถ้าไปดูภาพใหญ่นะอย่างที่ผมพูดไปในหลายคลิปเนี่ยแทบจะมีแต่ข่าวดีนะสำหรับคริปโตทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ SEC นั้นเนี่ย ระงับคดีต่างๆนะที่มีกับ บริษัทที่เกี่ยวข้องกับคริปโตนะครับ การที่โดนัลด์ทรัมป์ก็โพสต์ใน Truth Social Media เองนะว่าจะมีการเก็บ Bitcoin Ethereum นะ XRP Solana ADA นะเข้าใน Reserve ของเขานะครับ หรือแม้แต่การที่มีข่าวลือนะว่าจีนนั้นเนี่ยก็จะ เก็บนะตัว Reserve นะครับของตัว Bitcoin ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกก็ตลาดยังกังวลนะในเรื่องของ การขึ้นลงดอกเบี้ยของเฟดนะซึ่งก็เชื่อมโยงกับการขึ้นภาษีของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ โอเคนั่นก็คือตัว Bitcoin นะดูกราฟเนี่ยก็ยังมีแนวรับที่สำคัญนะที่เส้น 200 Daily Moving Average ที่ราคาประมาณสัก 8 อยู่ในกรอบประมาณสัก 80,000 ถึง 82,000 นะครับ ส่วนตัว XRP เองนะ ก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ก่อนหน้านี้ทะลุแนวต้านเส้นสีเหลืองตรงนี้ขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นนะหลังจากมีข่าวร้ายตลาดย่อตัวต่ำลงก็ ย่อตัวนะต่ำลงมานะตามตลาดเลยนะ ราคาอยู่ที่ประมาณสัก 2.31 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับ ตัว มาดูที่ตัว Ethereum บ้างนะ Ethereum เองนะราคาลงมา test ที่แนวรับสำคัญเลยนะที่ระดับประมาณสัก 2,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐตอนนี้นั่นเนี่ยดูเหมือนจะหลุดนะครับที่ อยู่ที่นะประมาณสัก 2,000 นะจริงๆกรอบ Ethereum ประมาณสัก 2,000 ถึงประมาณ 2,001 นั่นเนี่ยก็เป็นกรอบที่ มีแรงซื้อกลับขึ้นตลอดนะตามที่ผมวงกลมไว้ตรงนี้นะครับ Solana เองนะมีแรงเทขายนะขึ้นเมื่อวานนะวิ่งขึ้นไปนะครับในช่วงวันที่ทำโพสต์ใน Truth Social Media พุ่งขึ้นไปประมาณสัก 24% นะหลังจาก ตลาดย่อทั้งแผงเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ เมื่อวานย่อตัวต่ำมา 20% นะ Cardano เองนะอยู่ที่แปะราคาที่ 80 เซนต์นะครับสาทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะ แล้วก็ทะลุเส้น 20 week SMA ด้วยนะครับแต่สุดท้ายก็ ย่อตัวนะต่ำลงมากว่าเส้น 20 week SMA ด้วยนะครับ โอเค ส่วนภาพรวมนะตลาดหลายตัวก็ย่อตัวต่ำมานะตัวโดสคอยก็ย่อตัวต่ำลงมา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาลบลงมา 14% นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับผมคิดว่าภาพใหญ่เนี่ยยังถือว่า เป็นแรงบวกนะต่อ Bitcoin นะครับแล้วก็ตัว Altcoin นะโดยเฉพาะ Altcoin ที่มีมูลค่าตลาดอยู่ใน 10 อันดับแรกนะครับ แต่ทาง Wall Street เองก็ยังมีความกังวลนะในเรื่องของ ภาษีนำเข้านะที่จะเข้ามาสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยอาจจะทำให้เงินเฟ้อไม่ลดนะครับอาจจะ panic แล้วเกิดแรงเทขาย ของหุ้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าทางนักลงทุนก็ยังมอง ว่า Bitcoin เองก็ยังเป็นเหมือนหุ้นเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานนั้นเนี่ย ควรจะมองเป็น store of value มากกว่านะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่อยากมาแชร์เพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อที่ไม่พลาด เนื้อหาดีๆนะครับแล้วก็ข่าวสารต่างๆนะในวงการคริปโตและ Macroeconomic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ